ธนาคารทั่วโลกนะครับทยอยที่จะประกาศขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย นะครับดอกเบี้ยนโยบายคืออะไรส่งผลอะไรกับเราบ้างเราผ่อนบ้านผ่อนรถหรือจะกู้เงินให้ลูกเรียนหนังสือต่อมีผลอะไรกับเราบ้างวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับจะบอกว่าผลเนี่ยค่อนข้างที่จะ วงกว้างและก็รุนแรงกว่าที่เราเข้าใจเยอะสำหรับคนที่ไม่เคยรับรู้เรื่องการเงินเลยหรือไม่ได้ติดตามเรื่องนี้นะครับอาจจะมองว่าไม่น่าเกี่ยวอะไรเราแต่จริงๆคลิปนี้คุณต้องฟังนะครับก่อนอื่นที่จะพูดให้ฟังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แชร์ให้คนที่คุณรักนะครับเพราะว่าผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินนะครับมาเล่าให้ฟังในภาษาการเงินง่ายๆนะครับคุยแบบเพื่อนคุยให้เพื่อนฟังพี่คุยให้น้องฟังเป็นลูกเป็นหลานคุยให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าฟังแบบภาษาการเงินง่ายๆเพราะว่าการเงินเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็สำคัญกับเราเป็นที่สุด นะครับ กดไลค์แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นมาทำความเข้าใจก่อนว่า เมื่อเร็วๆนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเฟดของสหรัฐก็คือธนาคารกลางสหรัฐกับกนง.นะครับกรรมการนโยบายการเงินของประเทศไทยนะครับก็มีการทยอยประกาศขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะครับแล้วดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยคืออะไรคือดอกเบี้ยจริงหรอคือดอกเบี้ยที่เราเหมือนเราไปกู้เงินแล้วเรา ถูกเจ้าหนี้บอกใช่ไหมว่าดอกเบี้ยจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับก่อนอื่นมาทำความเข้าใจก่อนดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนะครับก็เป็นดอกเบี้ยที่นิยมธนาคารกลางแต่ละประเทศนะครับนิยมที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะเอาไว้แก้ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจระยะสั้นอย่างรวดเร็วนะครับก็เป็นนโยบายการเงินนะครับเช่นกรณีที่เกิดเงินเฟ้อขึ้นในระบบนะครับหรือโทษทีครับเกิดเงินฝืดก็คือคนไม่ค่อยเอาเงินมาใช้นะครับเขาก็จะใช้วิธีการลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับพอลดอัตราดอกเบี้ยลงทำให้เวลาที่คุณไปกู้เงินธนาคารเช่นคุณมีแผนทำธุรกิจอะไรต่างๆหรือคุณจะส่งลูกเรียนต่อนะครับพอเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยมันต่ำไปกู้ธนาคารก็ได้ดอกที่น้อยก็เลยดึงดูดน่าสนใจทำให้พวกนักลงทุนต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะไปกู้เงินมาลงทุนต่อยอดนะครับก็เป็นดอกเบี้ยขาลงก็ทำให้ บัญชีนะครับหรือว่าเศรษฐกิจเนี่ยเดินสะพัดมากเลยนะครับตอนช่วงนี้ก็ฟุ้งเฟ้อเลยนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับกรณีที่ถ้าเกิดเงินเฟ้อก็คือค่าเงินเนี่ยมันด้อยลงแบบดูเงินในระบบมันเยอะมากๆนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็จะใช้หรือเฟดนะครับก็จะใช้วิธีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับเพื่ออะไรนะครับพออัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นเนี่ยส่วนมากธนาคารเนี่ยก็จะขึ้นตามนะครับตามดอกเบี้ยของนโยบายประกาศเพื่อที่จะดึงดูดให้คนเนี่ยนำเงินไปฝากเพราะเวลามันขึ้นดอกเบี้ยก็คือมีทั้งดอกเบี้ยเงินฝากแล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้ทำให้คนเนี่ยนำเงินไปฝากมากกว่าเอามาใช้จ่ายนะครับก็คือเอาเงินที่ตัวเองมีเนี่ยย้ายจากสินทรัพย์เสี่ยงต่างไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำคริปโตต่างๆนะครับกองทุนเอาไว้ในเงินฝากซะก็จะทำให้ได้ดอกเบี้ยเยอะทำให้ลดความร้อนแรงของเงินในระบบลงทำให้เงินในระบบเนี่ยลดลงนะครับอัตราเงินฝืดก็จะลดลงนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างแต่มันก็จะมีผลในทางตรงข้ามกันกับคนที่กู้เงินอย่างชัดเจนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่กู้เงินกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถ Personal Loan จะเกี่ยวอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับก็ ผมจะมาแจกแจงนะครับในหลายๆด้านนะครับให้เห็นว่าสิ่งที่จะกระทบกับคนที่กู้ซื้อบ้านซื้อรถนะครับหรือทางด้านธุรกิจเนี่ยมีผลรุนแรงอะไรบ้างนะครับแม้ไม่เว้นแม้แต่พวกเรานะครับประเด็นแรกนะครับเรื่องแรกที่ต้องเจอคือดอกเบี้ยเงินฝากแน่นอนดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยที่ราคาขึ้นคนก็จะย้ายเงินนะครับจากสินทรัพย์ที่เสี่ยงที่ผมบอกไปแล้วนะครับคือหุ้นกองทุนคริปโตต่างๆเนี่ยย้ายไปไว้ในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยแล้วให้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับเช่นเงินฝากหรือพันธบัตรรัฐบาลนะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นก็อาจจะลดลงนะครับเมื่อ คนก็เอาเงินออกจากตลาดหุ้นตลาดหุ้นอาจจะมีตกลงนะครับสินทรัพย์เสี่ยงคริปโตหรือเช่นบิตคอยน์เนี่ยราคาก็จะร่วงลงมาได้นะครับซึ่งแน่นอนส่งผลให้กับนักลงทุนในตลาด2ตลาด3ตลาดนั้นนั่นเองนะครับข้อ2นะครับคนที่กู้ซื้อสินเชื่อบ้านกับรถถ้าเกิดเป็นคนที่กู้แบบ fix ต้นนะครับหรือดอกเบี้ยคงที่อันนี้ก็ไม่มีประเด็นอะไรแต่สำหรับคนที่เป็นดอกเบี้ยแบบโรยตัวนะครับหรือ floating rate นะครับเช่นที่เขาบอกว่า MRR MLR บวก1ลบ1อะไรต่างๆที่เราไปกู้พวกนี้ก็คือดอกเบี้ยที่จะขึ้นอยู่กับการประกาศของธปท.นะครับหรือการประกาศของนโยบายของแต่ละธนาคารอันนี้จะกระทบทันทีเพราะว่าปกติสมมุติว่าดอกเบี้ยอยู่ที่ 3% นะครับลบ1ก็เหลือ2แต่ถ้าเกิดดอกเบี้ยขึ้นจะเป็น3เป็น4นะครับดอกเบี้ยก็ลบ1ก็จะเหลือ3เห็นไหมครับยอดผ่อนของคุณก็จะเยอะขึ้นนะครับคุณจะต้องแบกรับภาระมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวที่3คือผู้ประกอบการนักลงทุนใน ประเทศไทยนะครับหรือทั่วโลกนะครับสิ่งที่เจอคือ ถ้าเกิดดอกเบี้ยในการกู้เงินเยอะทำให้เขาเนี่ยก่อนที่จะขยายเฟสจะขยาย product จะขยายเพิ่มโรงงานก็จะชะลอตัวลงเพราะว่าไปกู้ตอนนี้ดอกสูงก็เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งกู้ตอนนี้เพราะว่าต้นทุนทางธุรกิจจะสูงขึ้น ส่งผลได้ตรงกับอะไรนะครับการจ้างงานนะครับเพราะว่าเมื่อ ผู้ประกอบการไม่ขยายธุรกิจการจ้างงานก็อาจจะลดลงเพราะว่าไม่ต้องการพนักงานเพิ่มเช่นไม่ขยายสาขาก็ไม่ต้องการพนักงานเพิ่มนั่นเองอันนี้ก็เป็นผลกลับมาอย่างค่อนข้างชัดเจน ในเศรษฐกิจทันทีเลยนะครับ สำหรับเงินเฟ้อกับราคาสินค้าแน่นอนนะครับเมื่อดอกเบี้ยสูงขึ้นอัตราเงินเฟ้อก็จะลดลงเพราะอะไรเพราะว่าดอกเบี้ยสูงขึ้นต้นทุน ของสินค้าก็จะสูงขึ้นด้วยเช่นนะครับค่าน้ำมันนะครับต้นทุนการทำธุรกิจต่างๆเช่นเมื่อกี้นะครับที่เรานักลงทุนเนี่ยนะครับผู้ประกอบการเนี่ยไปกู้เงินมาดอกเบี้ยก็สูงขึ้นเขาก็ต้องเพิ่มต้นทุนแล้วก็เพิ่มราคาขายให้มันสูงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับแน่นอนก็ทำให้อัตราสินค้าเนี่ยสูงขึ้นแต่อัตราสินค้าสูงขึ้นเขาก็คาดหวังว่าคนก็จะใช้จ่ายน้อยลงเพราะว่าราคาสินค้าแพงขึ้นก็จะทำให้ ลดความร้อนแรงของเงินลงก็กลับมาสู่เงินฝืดนะครับก็ราคาสินค้าก็จะสามารถปรับตัวลงได้ในกลไกของมันนั่นเองนะครับค่าเงินนะครับค่าเงินแน่นอนนะครับเมื่อ ดอกเบี้ยธนาคารสูงขึ้นนะครับก็จะเป็นจุดที่ดึงดูดเงินต่างชาติที่อยากจะเข้ามาซื้อพันธบัตรประเทศเราอยากจะมาฝากเงินประเทศเราคนก็ต้องการเงินบาทเยอะขึ้นค่าเงินก็จะแข็งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเวลาค่าเงินบาทแข็งเนี่ย คนที่นำเข้าก็จะชอบเพราะว่าจ่ายเงินในราคาที่น้อยลงนะครับทำให้สินค้านำเข้าเนี่ยก็จะโอเคเพราะว่าคนก็อยากเข้ามานะครับแต่ผลกระทบจะเกิดกับผู้ส่งออกทันทีนะครับเพราะว่าเมื่อค่าเงินแข็งขึ้นเวลาไปแลกเปลี่ยนมันจะต้องกับเงินตราต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เงินในจำนวนที่มากขึ้นนั่นเองหรือสมมุติว่าคุณส่งออกไปเขาจ่ายเงินดอลมาเท่าเดิมนะครับ100 ดอลสมมุตินะครับ100 ดอลเมื่อก่อนเนี่ยถ้าบาทละ33คุณก็ได้จำนวนเงินเท่านี้แต่ถ้าบาทละ32หรือ3 เบ็ดคุณจะเห็นว่าพอแลกไปแล้วเนี่ยเงินบาทที่ได้มันก็ลดลงเพราะฉะนั้น ผู้ที่ส่งออกจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผู้ที่นำเข้าก็น่าจะชอบนะครับ ตัวสุดท้ายแน่นอนนะครับส่งผลกับนักลงทุนทั่วไปเลยตลาดหุ้นนะครับก็คนย้ายเงินจากส่วนที่เป็น ความเสี่ยงนะครับในตลาดหุ้นบริษัทจดทะเบียนย้ายมาอยู่ที่เงินฝากหรือพันธบัตรรัฐบาลแน่นอนนะครับราคาหุ้นหรือกลุ่มที่หุ้นก็จะลดลงนะครับแต่ก็จะมีบางกลุ่มที่ได้ประโยชน์อย่างเช่นกลุ่มหุ้นที่เป็นกลุ่มธนาคารนะครับเพราะว่าเมื่อมีเงินไปฝากแล้วก็ได้ดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็ได้กำไรจากส่วนต่างตรงนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ก็จะมีหุ้นที่เสียอานิสงส์ชัดเจนแน่นอนคืออย่างเช่นหุ้นที่เป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์กลุ่มที่เป็นรับเหมาเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปคือคนก็ชะลอการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็น infrastructure ต่างๆก็อาจจะมีผลกับราคาหุ้นของ กลุ่มที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นั่นเอง นะครับคนก็ไม่กู้เงินมาซื้อบ้านนะพูดง่ายๆนะครับนี่ก็เป็นผลกระทบที่เราจะเห็นว่าการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ละทีของธนาคารทั่วโลกนะครับธนาคารทั่วไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับนัก เศรษฐศาสตร์นักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญต่างๆนั่นต้องระดมสมองกันมากมายเลยกว่าที่จะขึ้นอัตราแม้จะเป็นอัตราแค่ 0.25% เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเงินปริมาณที่เยอะคุณจะเห็นว่าส่วนต่างของเงินมันจะเยอะมากๆเลยนะครับก็ อันนี้เป็นความรู้นะครับสิ่งที่กระทบกับเราเวลาที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับหรือเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วมันส่งผลอะไรกับเราบ้างในชีวิตประจำวันนะครับต่อให้คุณไม่ได้เป็นนักลงทุนคุณก็กระทบแน่นอนนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักนะครับแล้วก็เจอกับผมคลิปหน้านะครับผมนิษณากิจทองคำสวัสดีครับ